รถไมล์เยอะ vs กับรถไมล์น้อย ข้อดีข้อเสียเนี่ยจะแตกต่างกันยังไง แล้วก็มีจุดไหนที่ต้องดูแล้วก็ต้องระวังสำหรับรถมือ 2 ในปัจจุบันนะครับ ลูกค้าก็จะเจอทั้งรถที่ไมล์น้อยๆ แล้วก็รถที่มันเยอะๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะพูดให้ครบทุกมิติเลย ว่าเวลาลูกค้าจะซื้อรถเนี่ยไมล์เยอะดูอะไร แล้วไมล์น้อยเนี่ยต้องดูอะไร ก็มาดูที่รถไมล์น้อยก่อนแล้วกัน รถไมล์น้อยเนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าถ้าเอาให้ match นะครับ เราก็จะไปดูกันในเรื่องของตัวปีของรถ ปีนี้ปี 25 นะ ปี 25 24 23 22 21 20 เนี่ย มันจะไล่กันไป ปีหนึ่งเนี่ยนะครับ ผมว่าไม่ควรเกิน 30,000 กิโลนะ ไม่ควรเกิน 30,000 กิโลสำหรับรถไมล์น้อย เราก็ดูเอา สมมุติถ้าปีถอยไปซื้อรถปี 23 ไมล์น่าจะอยู่ประมาณสัก 60,000 อย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าไมล์น้อยๆคือจะต้องซื้อไมล์หลักพันไม่ใช่นะ ลูกค้าดูเวทดูไม่ใช่ว่ารถใช้ไมล์น้อยๆจอดอยู่กับที่ แล้วรถคันนั้นแปลว่ารถดีไม่ใช่ รถคันนั้นเนี่ยต้องมีการใช้มีการเคลื่อนไหวแบบสมเหตุและสมผล มากไปไม่ดีน้อยไปไม่ดี ใช้ให้มันอยู่ในสมดุลระหว่างกลาง รถไมล์น้อยๆปีละ 30,000 กิโลครับนะจะทำให้มัน match ราคาก็จะอยู่ในราคาที่เป็นราคาจัดว่าไมล์น้อย ราคาไมล์น้อยเนี่ยจะแพงกว่าราคาท้องตลาดสักประมาณ 20,000 ถึง 30,000 บาท โดยประมาณนะ โดยประมาณผู้ค้าเนี่ยเขาจะเอารถที่ไมล์น้อยๆเนี่ยตั้งราคาสูงนิดนึง เพราะว่าสภาพรถไม่ช้ำ ไม่ช้ำดูอะไรบ้าง ปียาง สมมติว่าปีนี้ปี 25 รถปี 23 ยางก็ปี 23 เลย เพราะเขาไม่ได้ใช้งานก็ไม่ได้เปลี่ยนยาง ภายในพวงมาลัยต้องไม่สึก ไม่มีลอก ไม่มีสึก ไม่มีถลอก บ่งเบาะต้องไม่ช้ำ อันนี้ไมล์น้อย ดูแบบนี้ครับ ถ้าเข้าไปไมล์30,000 เบาะฉีกขาด เบาะยับย่น พวงมาลัยถลอก ยางเปลี่ยนมาแล้วเป็นปีใหม่ล่าสุดอ่ะเราเอ๊ะแล้วเราสงสัยแล้วนะอันนี้คือรถไมล์น้อยนะแต่ข้อดีถ้าเราเจอรถไมล์น้อยแท้ๆเลย ทุกอย่างเนี่ยจะไม่ช้ำเลย รวมถึงเครื่องยนต์ด้วย เครื่องยนต์ก็จะไม่ช้ำเลย ช่วงลงช่วงล่างจะไม่ช้ำเลย ซื้อรถอย่างเงี้ยซื้อง่ายสบายใจ แต่ต้องสมดุล มาดูฝั่งรถไมล์เยอะบ้าง รถไมล์เยอะเลยไมล์เยอะดูยังไง เอาเหมือนเดิม ปีนี้ปี 25 ไปซื้อสักปี 23 แต่ไมล์เนี่ยวิ่งไปเลย150,000 200,000อย่างเงี้ยโอ้ไมล์เยอะแล้วตกปีละประมาณ 5-6 หมื่นโลอย่างเงี้ยแสดงว่าวิ่งเยอะแล้วพอวิ่งเยอะไปดูอะไรบ้างครับ เหมือนเดิมพวงมาลัยเป็นยังไง เบาะเป็นยังไง ภายในเป็นยังไงล้อเอาล้อก่อนปียางเปลี่ยนมาหรือยัง ถ้าทุกอย่างเขาเปลี่ยนมาหมดแล้วเราไปไล่ดูครับ ขอดูข้อมูลครับเปลี่ยนศูนย์บริการหรือเปล่าเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้ารถปีใหม่ๆ ต้องเข้าศูนย์ถูกไหมพอเข้าศูนย์เนี่ยเปลี่ยนอะไรมาแล้วบ้างแล้วเปลี่ยนกับศูนย์ด้วยนะซื้อได้เราไปดูเลยครับเราก็ไปดูเรื่องของการชนหนักมาแต่ชนหนักผมว่าทุกคนดูได้อยู่แล้ว แล้วก็ที่สำคัญนะ ในคลิปผมทุกคลิปนะ ที่บริษัท Thorauto นะเขาจะพูดถึงในเรื่องของใบตรวจสภาพ ขอดูใบตรวจสภาพ แล้วก็ดูใบเข้าศูนย์ ประเมินคู่กัน ผมว่าถ้าอยู่ประมาณแสนหรือว่าแสนต้นๆซื้อได้ แต่ถ้า 200,000 ไปแหมรถปี 23 ไมล์200,000เก็บไว้ก่อนนะ ยังไม่ต้องซื้อไปหาเอาไอ้รถที่ไมล์น้อยๆไอ้ตัวไมล์200,000ไม่ต้องซื้อแล้วกันนะผมแนะนำว่าอย่างนั้น มันมีไมล์สมดุลไมล์ไม่เยอะไมล์กลางๆเนี่ยมีเยอะครับนะเราไปใช้รถพวกนั้นก่อน แล้วก็ดูเหตุดูผล ดูใบตรวจสภาพ ดูใบเข้าศูนย์บริการเปลี่ยนตามรอบไหม ถ้าไมล์เยอะแล้วเข้าศูนย์บริการเปลี่ยนตามรอบยางเปลี่ยนแล้วภายในไม่ช้ำหรือว่าภายในมีการ maintenance มาแล้ว เราก็ซื้อได้แต่ต้องซื้อในราคาที่ถูกกว่า เท่าไหร่ถูกกว่าเท่าไหร่ เมื่อกี้ถ้าไมล์น้อย ซื้อแพงกว่า 2-3 หมื่น ถ้าไมล์เยอะก็ซื้อถูกกว่า 2-3 หมื่นโอเคไหมหรือจะซื้อถูกกว่านั้นก็ได้ ถ้าใครที่สามารถต่อเก่งๆ ต่อรองเก่งๆ ก็ลองกดราคาก็ดู ผมว่ามันเป็นเหตุและเป็นผลเป็นความสมดุลที่ลูกค้าเนี่ยนะครับสามารถต่อรองได้อ่ะไมล์เยอะและไมล์น้อยรายละเอียดประมาณนี้ ติดอะไรยังไง คอมเมนต์เข้ามาถามกันครับ เดี๋ยว AGM ตอบให้ครับ